วันนี้เรามาติดตามข่าวของ FLOKI ด้วยกันดีกว่าว่า FLOKI นะครับณตอนนี้เขากำลังจะ ดำเนิน แผนการยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของโปรเจกต์ต่อไปของเขาเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาติดตามตัวของ FLOKI ด้วยกันเนื่องจาก FLOKI นะครับก็ ตอนนี้เขาดำเนินแผนคือเข้ากระดานต่างๆนะครับที่อยู่ใน 1-30 อันดับแรกนะครับแล้วก็ น่าจะเก็บกระดานให้หมดก่อนที่จะเข้ากระดาน Binance นะส่วนตัวผมคิดว่าเหรียญนี้เข้ากระดาน Binance ได้ไหมนะครับส่วนตัวผมว่าได้นะราคาก็พร้อมนะครับรอแต่โปรเจกต์ ที่เป็นทางการนะครับที่จะเพิ่ม TVL ของเขาก็คือเรื่องของ DeFi นะครับเพราะตอนนี้ก็จะจับมือกับ partner ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้น FLOKI ตอนนี้นะครับเข้าได้2กระดานเลยกระดานแรกคือกระดาน Big One นะครับอันนี้ ตั้งแต่มีการระบุไว้ว่าตั้งแต่วันที่28มีนาคมนะครับ Big One เนี่ย คนที่ติดตามอันเนี้ยนะครับก็ประมาณ5ล้านคนแหละนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะกระดาน tier 4 tier 5มั้ง Big One นะครับเขาก็มีการระบุใน FLOKI วันที่27มีนาปี2023แล้วอีกกระดานหนึ่งชื่อว่าคริปโตนะครับ Coin BX นะครับ Coin ไม่ใช่ตัว C นะตัว K นะครับ Coin BX นะครับอันนี้เขามีการระบุไว้วันที่31มีนาปี2023นะครับโดย กระดานนี้นะครับได้เข้าเงื่อนไขพิเศษคือ เขาได้ทำการแลกกับเงินที่เป็นรูปีนะครับ FLOKI รูปีของอินเดียนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ คนอินเดียเนี่ยเข้าถึง FLOKI ได้ง่ายขึ้นนะครับข้อดีหรือ strategy หลักของ FLOKI เนี่ยคือต้องการที่จะเจาะตลาดนะครับเกี่ยวกับเงินสกุลพวกเงิน fiat ต่างๆเพราะ FLOKI เนี่ยเข้าทั้ง Ethereum ทั้ง Dogecoin ทั้ง Shiba นะครับแล้วก็เหรียญท้องถิ่นตัวอื่นนะครับอย่างยูโรผมว่ามากกว่าชิบะด้วยซ้ำไปนะครับที่จะผนวกเข้ากับสกุลเงินเพราะเขาก็รู้แล้วนะครับว่า อินเดียก็เป็นจุดสำคัญนะครับของตลาดคริปโตเพราะอีกหน่อยเนี่ยทางดูไบเนี่ยเขาจะมีการเชื่อม CBC นะครับที่จะ co กับอินเดียนะครับมีการซื้อขายกับอินเดียเลยฉะนั้น ทางดูไบเนี่ยเขาได้ตั้ง strategy ที่อินเดียนะครับฉะนั้น CBC ที่จะแลกเนี่ยต้องเป็น CBC ที่เป็นฝั่งของ UAE ก็เราก็ฝั่งของรูปีนะครับดอลลาร์ UAE นะครับฉะนั้น FLOKI ก็เห็นแล้วนะครับว่าจุดที่เขาต้องการจะเจาะจริงๆคือเอเชียนะครับเขายังไม่ไปยุโรปนะหรือว่าอเมริกามากนะครับในช่วงของปีแรกๆนะครับเพราะว่า2ปีแรกๆเนี่ย ตลาดเนี่ยมันยังไม่มาถึงเอเชียเท่าไหร่ ตอนนี้เอเชียกำลังพังงาดนะครับฉะนั้น FLOKI เขาเลยเจาะทั้งเรื่องของฟุตบอลเรื่องของโอ้ย ของเกมนะครับ เข้าไปในโซเชียลมีเดียของจีนนะครับ แล้วก็ทำวาฮาร่าเนี่ยที่เป็นคู่มือฉบับจีนแมนดารินนะครับ แล้วก็จีน แมนดารินนะครับ ที่เป็นจีนตัวเต็มนะครับ ตัวย่อนะครับ หมายถึงไอภาษาเขียนนะครับ เพื่อจะไปถึงจีนทุกกลุ่มเลยนะครับ ก็ถือว่าการทำการตลาดได้ดีนะครับ เราก็มีเป้าหมายด้วย ก่อนหน้านั้นนะครับ FLOKI ก็ได้เข้า WazirX นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นกระดานที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย นะครับ เราก็เข้ากระดานอื่นๆเป็นที่เรียบร้อยนะ BitForex อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไม่น่าจะสำคัญแล้วนะครับ ฉะนั้น FLOKI เนี่ยเขาก็เตรียมนะครับว่าราคาเขาจะไปต่ออ่ะเรามาดูนะครับเรื่องของกราฟด้วยกันว่า FLOKI เป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้นะครับ FLOKI เหมือนกับมีการรั้งราคาไว้นะครับ ไม่ให้เคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็พยายามที่จะปิดข่าวด้วยนะครับ คือไม่ให้ ได้รับข่าวของ FLOKI มากนะครับ เนื่องจากตอนนี้ FLOKI ในตัวกราฟทำรูปแบบสามเหลี่ยมดูเหมือนจะสร้างขึ้นภายในกราฟรายวันนะครับ ฉะนั้นรูปแบบกราฟสามเหลี่ยมก็แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวในช่วง ของ FLOKI เนี่ยก็แคบลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมก็อย่างเงี้ยนะครับ หมายความว่า มันเริ่มที่จะ sideway นะครับ แล้วก็ราคาเขาจะแคบเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดหนึ่งที่ จะต้องทิ้งลงหรือว่า ผลักแรงผลักให้ตลาดเนี่ยมันไปขึ้นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างว่า FLOKI จะเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิงอย่างที่ผมบอกเอาไว้ นะครับ เพราะว่ามันเริ่มแคบลงเรื่อยๆ เขาบอก RSI รายวันนะครับ ได้ แบนลงต่ำกว่าเครื่องหมายที่เป็นกลาง 50 เล็กน้อย บ่งชี้แนวโน้มการซื้อการขายนะครับ การรวมฐาน เมื่อรวมความชันทั้งสอง ของสามเหลี่ยมเข้าใกล้กันนะครับ มากขึ้นก็อาจจะเป็นความหมายนะครับว่าการฝ่าวงล้อม ใกล้เข้ามามากขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงนะ ฉะนั้นในขณะนี้ FLOKI ลดลงประมาณ 3.42% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 0.04 ตัว 3,501 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงไปอีกนะครับ ในช่วงวัน 2 วันนี้ที่จะ มีตัวไอ้นั่นนะครับ เขาเรียกว่า ไอ้ GDP ของอเมริกานะครับ มีการประกาศตัวเลขนะครับ น่าจะลงไปนะครับ จนไปวัดที่ประมาณ 2,800 ผมว่านะ นะครับ เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ เราก็เห็นแล้วว่า FLOKI พยายามจะสู้อยู่แหละนะ ก็ FLOKI ตอนนี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญทีมสุนัขที่อยู่อันดับที่ 3 ด้วยรองจากดอทกับชิบะ นะครับ ที่ การตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีคน back up อย่างอีลอน มัสก์อยู่ด้วย มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 311 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ FLOKI จะทำยังไงนะครับ เมื่อตลาด ฮ่องกงหรือฮ่องกง hub มันเริ่มเปิดแล้ว FLOKI จะเจาะในตลาดจีนยังไง เจาะตลาดเอเชียยังไง เราต้องไปดูนะครับ ฉะนั้นดีไม่ดีว่า FLOKI อาจจะเข้าในกระดานไทยก็ได้นะครับ ใครจะรู้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้แหละนะครับ แต่เข้ากระดานไทยคือ ราคามันไปแล้วนะครับ มันไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะครับถ้าซื้อต้องซื้อก่อนนะครับ ผมว่าเข้าได้นะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีของ FLOKI ด้วย นะครับ อาจจะไม่ใช่ชีบะ อาจจะไม่ใช่อะไรพวกนี้ FLOKI น่าจะเป็น เหรียญมีมนะครับ ที่ทำการระเบิดราคาในปีนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญไวรัลในโลกของโซเชียลมีเดีย พอสมควรเลยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญนะครับ ก็คือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม FLOKI นะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี ท่านไหนที่สนใจในการ เทรดนะครับรายวัน แล้วก็เรื่องของ Spot Future Margin มาติดตามข่าวในช่องนี้คือ Mission New Moon VIP นะครับ ก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด Spot Future และอย่างอื่นอีกนะครับ สนใจมาพูดคุยด้วยกันได้ อยากหารายได้รายวันจากตลาดคริปโตนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ตลาดคริปโตจะ สามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะจะเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้น วันนี้เราก็ไปติดตามด้วยกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้กลุ่มนี้เป็นลิงก์แรกนะครับ